ผมนะชาวเกมเมอร์ทีวี ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ไปเนี่ยก็จะรู้ว่าผมมีคอมด้วยนะผมเล่นอยู่ โอเครออีกฝ่ายนะแต่ผมไม่มีผมต้องเล่นเดี่ยวนะ ซึ่งเป็นอะไรที่ sad มากๆเอเปโอเคเล่นเลย เล่นเดี่ยวผมถือกล้องโทรศัพท์โอเค ผมเล่นเป็นนี่แหละโอเค
Three, two, one,
ก็โอเคผมเตรียมกดเลย กดหนึ่ง ดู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  ดูดูดู นั่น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 โอ้โหท่า ดูท่า กลับไปสิ โอ้ย แป๊บนึง อุ้ยอุ้ยเสียงเสียงอมงอัดมาจากไหนเนี่ย เริ่มได้ ท่าท่าเต้นโคตรอีเป็กเนอะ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  นั่น ขอโทษนะนะถ้าถ่ายไม่ค่อยชัด ขอโทษนะนะครับถ้าถ่ายไม่ชัดแล้วผมเล่นกากเพราะว่าผมจะต้องได้สองมือนะ ในการเล่น อีกอย่างผมไม่ได้นั่งด้วยไงผม ผมนอนเละผมนอนเอานะ เนี่ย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  เนี่ยเนี่ย เนี่ย โอเคมา โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็เอาอีกครั้งหนึ่ง โอเค เมื่อ เมื่อคือตอนนั้นผมเล่นสอง ครั้งใช่ไหมคราวนี้ผมเล่นสามครั้งไป โอ้โหตรงนั้นแสงเขียวประกันตามากว่าผมจะเปลี่ยนนะเป็นเอ่อ กาเซโร่แล้วกัน โอเค
Three, two, one, go!
โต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 เออนาดีดูดาดีดูนาดีดูดีดูเออนาเด้ออ่ะโอ้ยคะแนน มันมากนาดีดูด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 าดูดาดูดูดาดีดูดาดีดูดาดีดูดา นานี่นานี่นานี่ดูนานี่นานี่นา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 ดูนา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  ถ้าไม่เชื่อว่าเล่นคอมจริงก็ดูได้เลย นะ นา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 ดูดิ เห็นไหม รุ่นของพี่ผมก็จะประมาณนั้น ดีเดดีดูดดีดูดีดีดูดู นะเด้ออ๋อได้เลยได้ได้ ถ้าผมเก็บตังค์ซื้อกล้องได้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะเอามาใช้เลย อ่า อ่าดูดู เพราะว่าผมยังไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่ นะ ดูนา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  นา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 ดูนานา ที่ผมค้างไว้ใช่ไหม ไม่น่าจะค้างไว้นะ เออดู นี่นะ อุ้ยคะแนนผมเยอะมาก หมื่นหนึ่ง นานี่นูนูนะ นานี่นี่นูนานูนูนูนี่นูนี่นานี่นานี่นูนี่นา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  อุ้ย ขอโทษด้วยนะถ้าผมใช้ว่าผมเล่น เล่นไม่นานนี่ผมขอโทษด้วยนะเพราะว่า พอดีในคอมอ่ะมันจะต้องตัดต่อนานมาก เออผมก็เลยต้องต้องทำใจอ่ะ เออเดี๋ยวผมจะอัดคลิปในโทรศัพท์ แทนแล้วนะ ที่จริงผมจะอัดคลิปของทุกวันแหละว่างั้น แต่ว่าผมจะอัดคลิปของบางวันเท่านั้น วันนี้ผมว่างแหละ นะผมเลยก็เลยมาอัด โอเค ผมจะเลือกเป็นเออ คอร์สละกันนะ นี่ผมจะอัดแค่สอง เพลงพอนะเว้ย
Three, two, one, go!
เออเนอเดอเดอสามเพลงนะ เดอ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 ดีเดอโออา กีได้อยู่ นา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 เดอเดอดีโออา นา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 เออเอ อานาดีดูดาดีนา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 ดีดา อา ยาดดดีโดดี นาดดดีโดดีดดนาอีโออีโอโอผิด อายาอโยอี อายาออีอีอายาออีโออีโอ นานาดีดีโดดีอะนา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 ดีอะอา นะนะ นะโอเคนะ ถ้าเมื่อกี้ผมตัดไปเนี่ยขอโทษด้วย เพราะว่า YouTube มันต้องเซ็นเซอร์แน่นอน ก็เหมือนเดิมแหละ ก็ขอ กราบอภัยด้วยนะ ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย